กับพี่น้องสื่อมวลชนที่ เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้ไม่ไม่ได้เป็นการแถลงข่าวนะครับเพียงแต่ว่าผม มีพี่น้องนะครับที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานะครับมาให้กำลังใจ ในการที่ จะปฏิบัติหน้าที่นะครับ และรักษาไว้ซึ่ง แนวร่วม ทำงานเพื่อชาติบ้านเมือง นะครับ นะครับนี่สิ่งสำคัญที่สุดเพราะนั้นผมยังยืนยันว่าผม นะครับมีเจตนารมณ์ชัดเจนว่า ผมมีจุดยืนของตัวเองนะครับในการทำงานเพื่อชาติบ้านเมือง นะครับเพราะนั้น วันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องนะครับซึ่งเป็นสมาชิกผู้แทนราษฎรมาจากทุกภาคนะครับ ทั้งจังหวัดกำแพงเพชรเพชรบูรณ์ ราชบุรีนราธิวาสสงขลา นะครับ ชัยภูมิร้อยเอ็ดนะครับ พะเยา ชลบุรี นะครับ กาฬสินธุ์แม่ฮ่องสอนนะครับตากและเชียงใหม่ นะครับเราก็มีความชัดเจนว่าเรารักกันไปด้วยกัน มีต้องขอกราบขอโทษพี่น้องหลายคนที่กำลังเดินทางมานะครับอีกประมาณ หกเจ็ด ท่านที่มายังมาไม่ถึงนะครับก็ยังระหว่างเดินทางแต่เนื่องจากว่ามีพี่น้องสื่อมวลชนรอ มานานก็เลยขออนุญาตนะครับให้ใช้เวลาตรงนี้นะครับเดี๋ยวก็คงตามเข้ามานะครับอีกเจ็ดท่านนะครับ
ผู้กองจะเห็นว่าไทยมา ที่เป็นคนที่เป็นมา ที่เป็นการต่อ
อาจารย์ไพบูลย์กับผมก็ทำงานกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันอาจารย์ก็มาให้กำลังใจ นะครับก็มาคุยกับผม ซึ่งผมก็กราบเรียนอาจารย์ว่าผมไม่ได้ นะครับไม่ได้มี ตั้งป้อมที่จะทะเลาะกับใครผมบอกแล้วผมไม่ทะเลาะกับใคร แต่ผมขอ มีจุดยืนเป็นของตัวเองนะครับผม อยู่กับพรรคมานะครับผมว่านานที่สุดแล้วนะครับในบรรดาพี่น้องสสนะครับอยู่ตั้งแต่พรรคยังเป็นวุ้นอยู่นะครับ ดังนั้นผมร่วมสร้างพรรคพลังประชารัฐมานะครับแล้วก็รับใช้ ในฐานะที่เป็นเลขาพรรคนะครับในฐานะเป็นรองหัวหน้าพรรค ในฐานะที่เป็นประธานที่ดูแลการเลือกตั้งทั้งสิบเจ็ดจังหวัดภาคเหนือเมื่อปี สองพันสิบสอง จนถึงวันนี้นะครับก็ทำดีที่สุด
กระบวนการส่งชื่อรัฐมนตรีในส่วนของกลุ่มเราเนี่ยจะเริ่มต้นยังไงจะ ยังไงบ้างครับ
คือ ต้องพี่น้องสื่อมวลชนต้องเข้าใจก่อนว่าณเวลานี้นะครับ แกนนำรัฐบาลเขาขอยืนยันว่า นะครับเราจะให้ รัฐมนตรีที่รักษาการนะครับ เป็นผู้ตัดสินใจและคุยกัน นะครับเราไม่ใช่ว่า พรรคเราจะทำอะไรโดยไม่ถามนะครับแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้เด็ดขาดมันเป็นมารยาทนะครับ
มันก็คือเมื่อกี้เห็นว่าสสที่อยู่เนี่ยได้เป็นรัฐบาล
ก็ขอยืนยันว่าที่ยืนอยู่ตรงนี้เป็นรัฐบาล
เสียงให้คุณลองยืนยันตัวเลข บวกกัน
ที่อยู่ที่ยืนอยู่ณเวลานี้ยี่สิบสองนะครับ ชีวิตที่กำลังเดินทางมาอีกเจ็ด
อันนี้เป็นสสทั้งหมดยี่สิบเก้า
นี่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนสังกัดพรรคพลังประชารัฐทุกจังหวัด แล้วยังมีนะครับตัวแทนพรรคเล็กมานะครับซึ่งวันนี้ก็ส่งตัวแทนมาหนึ่งท่านหลายท่านติดภารกิจการบริการตรวจงานอยู่ต่างจังหวัดมาไม่ทัน นะครับ
ทางพรรคเพื่อไทยบอกว่าให้ส่งรายชื่อในวันนี้ครับ ไม่ทราบว่าทางกลุ่มเราได้ส่งรายชื่อไปยังครับ
เอาเป็นว่าพวกเราที่ยืนอยู่นี้เป็นพรรครัฐบาล
แล้วช่วงที่ไปที่ป่า
อันนี้เราอย่าไปพูดอย่างนั้นเลยครับอย่าไปพูดอย่างนั้น เราจะไม่ก้าวล่วงถึงบุคคลภายนอกที่ไม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ในนามกลุ่มผม
กลุ่มนี้คือเป็นกลุ่มแต่ว่าไม่ได้บอกว่าสังกัดพรรคพลังประชารัฐนะเวลานี้
เราพรรคพลังประชารัฐนะครับ เราเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับเพียงแต่มีคนบางกลุ่มที่พยายามจะสร้างความแตกแยกให้เกิดขึ้นในพรรคและผม ในฐานะที่ นะครับพี่น้องสสส่วนใหญ่มาขอร้องให้ผมว่า ช่วยเป็นตัวแทนในการพูดหน่อยนะครับผมก็ นะครับออกมา กล่าวอย่างที่ผมพูดมาแต่หลักการที่ผมพูดเมื่อเช้าเหมือนเดิมชัดเจนนะครับ